แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตราคายางผันผวนผิดปกติ แฉนายทุนได้ประโยชน์ไปเต็มๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily News นะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะ เกือบทุกที่ที่ราคายางพาราถูกทุบสิ่งที่หลายฝ่ายมักกล่าวถึงก็คือพ่อค้าคนกลาง แต่ระยะหลังในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานี้ในวงการยางพารา ก็จะมีการกล่าวถึง ห้า เสือ ซึ่งเป็นกลุ่ม ห้า บริษัทยักษ์ใหญ่ในการส่งออกยางพาราของประเทศไทย แต่ปัจจุบัน ห้า เสืออาจจะเหลือเพียงตำนาน เพราะว่า สี่ เสือที่เคยเป็นบริษัทของคนไทยน่าจะตกไปอยู่ในมือกลุ่มทุนใหญ่ข้ามชาติจากประเทศจีนไปเรียบร้อยแล้ว จะเหลือก็เพียงบริษัทศรีตรัง จะเหลือก็เพียงบริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชนนะคะ ดังนั้นชาวบ้านต่างเชื่อว่าราคายางที่ผันผวนและถูกทุบดิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว ทั้งที่กว่าจะไต่ระดับเพดานราคาขึ้นมาสูงถึง แปดสิบ บาท เรียกว่าสูงสุดในรอบ สาม ปีกันเลยทีเดียว แต่ก็ยืนระยะได้เพียงไม่ถึงสัปดาห์ ก็ถูกทุบราคาดิ่งแบบผิดปกติ จนเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนทั่วประเทศ แทนที่จะมีโอกาสได้ขายยางราคาดีนะคะ จึงเชื่อว่าเป็นเรื่องของกลุ่มนายทุนใหญ่และบริษัทที่ตั้งโรงงานรับซื้อ สามารถรวมหัวกันกำหนดราคารับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรชาวสวนยางได้ เพราะเห็นได้อย่างชัดเจนจากเหตุการณ์เมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาพอราคายางขยับสูงขึ้น ก็ทุบลงมาเพื่อให้กลุ่มตัวเองได้ซื้อในราคาต่ำเช่นเดิมตามปกติ ชาวบ้านเข้าไม่ถึงตลาดกลาง ทีมข่าวจาก เดลินิวส์ ได้พูดคุยกับนางนิตยาแก้วมณีเกษตรกรชาวสวนในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ให้สัมภาษณ์ว่าช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาตั้งแต่มีการประกาศว่าราคายางสูงขึ้นกิโลกรัมละ เจ็ดสิบสอง บาท ในกรณีน้ำยางสดพวกเราชาวสวนยางไม่เคยได้ขายในราคาดังกล่าว เพราะราคาที่ประกาศเป็นราคาของตลาดกลางยางพารา ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่ชาวสวนยางรายย่อย ไม่ได้ขายน้ำยางให้ตลาดกลาง เพราะตลาดกลางรับซื้อยางเพียงสัปดาห์ละหนึ่งวัน แต่คนกรีดยาง กรีดยางและขายน้ำยางให้กับพ่อค้าท้องถิ่นในพื้นที่วันต่อวัน อย่างเช่น วันที่ เก้า พฤศจิกายนพ่อค้ามารับซื้อน้ำยางสดจากชาวสวน กิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเท่านั้น โดยรับซื้อตามราคาที่โรงงานเป็นผู้กำหนดมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งชาวสวนไม่มีโอกาสในการต่อรองแต่อย่างใด แม้การยางแห่งประเทศไทย จะมีการอัปเดตแจ้งประกาศราคายางทุกวันในเว็บไซต์การยางแห่งประเทศไทย ด้านนายประภาสกล้านรงค์นะคะพ่อค้ารับซื้อน้ำยางกล่าวว่าเกษตรกรในภาคใต้กว่าร้อยละแปดสิบ ไม่ได้ทำยางแผ่นเพื่อเก็บไว้ขาย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการขายน้ำยางสด ขณะเดียวกันพ่อค้าท้องถิ่นที่รับซื้อก็เป็นพ่อค้ารายย่อยเช่นเดียวกัน ตระเวนซื้อจากชาวสวนเพื่อนำไปส่งขายให้กับโรงงานรับซื้ออีกต่อหนึ่งซึ่งตามปกติ เจ้าของโรงงานเป็นผู้กำหนดราคารับซื้อวันต่อวันซึ่งเห็นได้ชัด ตลาดกลางแทบจะไม่มีความหมายสำหรับเกษตรกรรายย่อย ที่ผ่านมารัฐบาลเข้าใจสภาพปัญหาของเกษตรกรผิด และดีใจที่เห็นราคาตลาดกลางสูงขึ้นเพราะเข้าใจว่าเกษตรกรชาวสวนยาง สามารถขายยางในราคาที่ตลาดกลางประกาศเมื่อหน่วยงานของรัฐ ยังไม่เข้าใจปัญหาก็จะแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ผู้ได้รับประโยชน์จากตลาดกลางก็คงหนีไม่พ้นนายทุนอีกกลุ่มที่ซื้อน้ำยางสดจากเกษตรกรรายย่อย ไปทำการผลิตยางแผ่นรมควันแล้วนำไปขายในตลาดกลางเนื่องจาก เนื่องจากตลาดกลางจะให้ความสำคัญกับยางแผ่นรมควันและยางแผ่น และยางก้อนถ้วยที่สำคัญนายทุนยังสามารถที่จะเก็บยางแผ่นรมควันและยางก้อนถ้วยเอาไว้ได้ตลอดเพื่อรอราคาจากตลาดกลางได้ แนะตรวจสอบกิจการนายทุนใหญ่ ขณะเดียวกันประธานวิสาหกิจชุมชนรายหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้เปิดเผยว่า ได้ข่าวว่าทางกระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ตรวจสอบสต็อกยางของวิสาหกิจชุมชนในความคิดเห็นส่วนตัวของผมมองว่าแค่ภาครัฐคิดลักษณะเช่นนี้ก็ผิดแล้วแสดงให้เห็นว่า เป็นเรื่องรู้ไม่จริงเพราะวิสาหกิจชุมชนขณะนี้ ก็ถือว่าเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จากราคายางที่ผันผวนด้วยเช่นกัน ที่สำคัญวิสาหกิจชุมชนไม่ใช่กิจการของนายทุน ข้อเท็จจริงแล้วคณะกรรมการของกระทรวงพาณิชย์ต้องเร่งไปตรวจสอบสต็อกของโรงงานน้ำยางสด และโรงงานยางแผ่นรมควันของบรรดานายทุนใหญ่ ที่เกษตรกรเชื่อว่าเป็นผู้รวมหัวกันทุบราคายางในประเทศไทยครั้งนี้ จนส่งผลทำให้กลายเป็นว่ารับซื้อยางพาราของประเทศไทย ถูกกำหนดโดยกลุ่มนายทุนของโรงงานในแต่ละพื้นที่เรียกได้ว่าทั้งขึ้นทั้งล่องไม่ยอมเสียเปรียบ รับซื้อจากเกษตรกรในราคาต่ำเอาไปขายในราคาสูง แต่พอราคายางสูงขึ้นแทนที่เกษตรกรจะมีโอกาสขายได้ราคาบ้าง ก็จะใช้สูตรเดิมๆจะอ้างว่าสต็อกโรงงานเต็มแล้วไม่รับซื้อ ดังนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งดำเนินการตรวจสอบอย่างจริงจัง ในวันที่ราคายางผันผวนช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายน ผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือบาดเจ็บจึงไม่ใช่กลุ่มทุนหรือเจ้าของโรงงานใหญ่แต่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เจ้าของโรงงานขนาดย่อมและบรรดาพ่อค้าที่รับซื้อน้ำยางสดในราคาที่แพง เพื่อไปทำยางแผ่นรมควัน เมื่อราคายางถูกกลุ่มนายทุนใหญ่สามารถทุบลงมาได้สำเร็จจึงทำให้ขาดทุนเสียหายกันทั่วหน้า ที่น่าแปลกใจก็คือยางก้อนถ้วยในช่วงปลายเดือนตุลาคม ราคากลาง ราคาตลาดกลางประกาศว่ากิโลกรัมละ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาท ถือเป็นราคาที่พุ่งขึ้นมาสูงสุดๆ แต่ข้อเท็จจริงชาวสวนยางเกือบทุกภาค มีโอกาสขายให้กับพ่อค้าคนกลางเพียงกิโลกรัมละ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ บาทเท่านั้น เชื่อรัฐแก้ปัญหายังไม่ถูกจุด สิ่งเหล่านี้คือปัญหาที่ทางรัฐบาลต้องรับรู้ ถึงกลไกของราคายางที่เกิดขึ้นของประเทศไทย โดยเฉพาะราคาของตลาดกลางที่ต่างเข้าใจว่าเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศต่างสามารถขายผลผลิตยางได้ตามราคา เกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศต่างสามารถขายผลผลิตยางได้ตามราคาตลาดกลางที่กำหนดซึ่งเป็นการเข้าใจผิดแบบซ้ำซากมาตลอด ไม่เข้าใจกลไกปัญหาการซื้อขายผลผลิตของเกษตรกรชาวสวนยางที่ต้องพบเจอมาตลอดทำให้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ถูกจุด การแก้ปัญหาราคายางผันผวนแบบผิดปกติครั้งนี้นับเป็นบทเรียนอย่างดีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตร รวมไปถึงการยางแห่งประเทศไทยจับมือกันลงไปตรวจสอบความไม่ชอบมาพากล แล้วนำมาเปิดเผยให้สังคมได้รับทราบว่าใครทำอะไรไว้กับวงการยางพาราไทย จนราคาดิ่งลงอย่างรวดเร็วในช่วงระยะเวลาสัปดาห์เดียว ทั้งที่ก่อนราคาจะขยับขึ้นมาได้สูงถึง แปดสิบ บาท สูงสุดในรอบ สาม ปี ทางภาครัฐยังสามารถออกมาแถลงข่าวสรุปได้เป็นข้อๆว่า สาเหตุราคายางสูงขึ้นนั้นคาดการมาจากหลายปัจจัยเช่นภัยธรรมชาติมีพายุหลายลูกเข้ามาในไทย เวียดนามและอินโดนีเซียทำให้ฝนตกหนักน้ำท่วมพื้นที่เกษตรกรกรีดยางไม่ได้ ผลผลิตจึงออกสู่ตลาดน้อย สอง มาตรการกระตุ้นราคายางพารา สาม รูปแบบทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำและ สาม วิกฤตโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบไปทั่วโลกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆต้องหยุดการผลิตไประยะหนึ่ง พอบางประเทศเริ่มคลี่คลายจึงต้องเร่งการผลิต สั่งซื้อยางพาราไปใช้ในสายการผลิตล้อยางรถยนต์และถุงมือยาง ดังนั้นต้องสรุปปัญหาการผันผวนของราคายางอย่างผิดปกติให้ได้เช่นกัน เพื่อจะได้เตรียมไว้แก้ปัญหาในอนาคตต่อไป